ช่วงนี้ฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ทางกรมชลประทานก็ยืนยันบอกว่าตอนนี้มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นภาคการเกษตรค่ะ ก็ยังขอให้รอดูปริมาณน้ำฝนอยู่เป็นหลัก ตอนนี้แม้ว่าจะมีปริมาณน้ำในเขื่อนเพิ่มมากขึ้น แต่ก็น้อยกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ นายสุเทพน้อยไพโรจน์อธิบดีกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำทั่วประเทศขณะนี้ ว่ายังมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนน้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ยเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในช่วงฤดูฝนปกติ โดยเฉพาะเขื่อนภูมิพลมีน้ำไหลเข้าเพียงวันละ ห้าถึงเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งหากเป็นปีฝนตกปกติจะมีน้ำเข้าเกือบร้อยล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนมีน้ำไหลเข้า เจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ก็ต้องระบายออก สาม ล้านลูกบาศก์เมตร ก็ยังถือว่าไม่ติดลบแต่ว่ายังได้น้ำไม่มาก ส่วนเขื่อนสิริกิติ์มีน้ำไหลเข้าเพียง ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนไหลเข้า ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีน้ำไหลเข้า หกแสน ถึง เก้าแสน ลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือว่าน้อยกว่าปกติ เพราะเกิดจากการผันแปรช่วงต้นฤดู ทำให้ปริมาณน้ำฝนตกไม่สม่ำเสมอ สำหรับภาพรวมสถานการณ์น้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ทั่วประเทศมีปริมาณน้ำรวมกันประมาณ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่ ของความจุอ่างรวมกัน มีปริมาณน้ำใช้การได้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีน้ำไหลลงอ่างสะสมมากขึ้น ส่วนเขื่อนใหญ่ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยามีปริมาณน้ำไม่มาก ฝนตกเหนือเขื่อนน้อย มีน้ำรวมกัน แปดพันสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าคิดเป็นร้อยละ สามสิบสอง มีน้ำใช้การได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คงอัตราระบายน้ำวันละ สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับการอุปโภคบริโภคและการรักษาระบบนิเวศ ซึ่งทุกภาคส่วนควรประหยัดน้ำและขอให้เกษตรกรใช้น้ำฝนเป็นหลัก หรือว่ารอจนกว่าฝนตกชุกตามปกติค่อยลงมือทำนาเพาะปลูก สำหรับปริมาณน้ำในเขื่อนหลังจากนี้คาดว่าเดือนกรกฎาคมจะได้น้ำเข้าเขื่อนเพิ่มขึ้น โดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศร่องฝนมีทิศทางที่ดี ขยับจากประเทศจีนลงมาไทย สัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาคม ทำให้มีฝนตกเหนือเขื่อนมากขึ้น